ลือสนั่นชายแดนเขมร ผีป่ากลับบ้าน รุ่นน้องผีใหม่อยู่แทน เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์ปะทะ ไม่ว่าทางการกัมพูชาจะยอมรับหรือไม่ก็ตามว่า ขณะนี้มียอดผู้เสียชีวิตนับพัน อยู่ในเขตชายแดนไทยกัมพูชา และมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ไม่มีผู้อัญเชิญวิญญาณกลับ รวมทั้งบางร่างก็สืบหาหลักฐานไม่ได้ ในชนิดที่ว่าเป็นโกโก้ครันช์หรือละเอียดแหลกเป็นจุณ ส่วนผู้ที่สามารถนำศพกลับออกไปได้นั้น ก็ไม่ทราบว่ามีการอัญเชิญวิญญาณตามประเพณี หรือประการใดหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆก็คือในทุกค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนที่ผ่านมา ในวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม 2568 เกิดเหตุสยองติดๆกัน เป็นวันที่ 4 เป็นเสียงสยองที่ปะปนมากับเสียงปืนเสียงระเบิด นั่นก็คือเสียงหมาหอน ประดุจเหมือนจะขาดใจ ท่ามกลางลมที่เย็นยะเยือก รอสัญญาณหยุดยิง ซึ่งก็มีข่าวลือกันไปหลายทิศทาง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เพียงวันแรกที่หมาเห่าหอนในเขตชายแดนฝั่งเขมร เหมือนกับว่าทหารเขมรที่ล้มตาย มีแต่ดวงวิญญาณเดินทางกลับบ้าน แต่ทว่าในความเชื่อทางฝั่งเขมรบางส่วน กลับเชื่อว่าสิ่งที่กลับมาอาจไม่ใช่วิญญาณของทหารชุดใหม่อย่างที่เข้าใจกัน ว่าเขาได้เสียชีวิตจากการรับใช้ชาติ แต่วิญญาณที่กลับมานั้นเป็นทหารชุดเก่าที่เคยได้เสียชีวิตไปในช่วง 10 ปีก่อน ที่รอตัวตายตัวแทน ผลัดเปลี่ยนกัน พูดง่ายๆก็คือผีป่าจะเข้าเมืองไปสู่สุคติ ส่วนคนเป็นที่อยู่ในเมืองจะเข้าป่าเพื่อไปเป็นตัวตายตัวแทน เป็นทหารผีเขมรที่เฝ้าพื้นที่ป่าในเขตชายแดนแทน